สวัสดีครับ ทุกท่านครับ โลกวันนี้เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งครับ และสุขภาพตาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญครับ โรคเกี่ยวกับตามีหลายประเภทเลยทีเดียวเหมือนกันครับ วันนี้เราได้พูดคุยสนทนากับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคตาครับ ไปติดตามเรื่องของโรคตาที่ควรรู้กันครับ
จริงๆคำว่าต้อเนี่ยเป็นภาษาไทยโบราณนะฮะแปลว่าตา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือโรคตาคำว่าต้อก็คือตาที่มันเป็นโรค ที่เรารู้จักกันดีก็จะมีอยู่4โรคนะครับโรคอันแรกเลยน้องเล็กสุดเลยก็คือต้อลมนะครับต้อลมเนี่ยเกิดจาก เวลาเยื่อบุตาขาวเราโดนลมมามากๆเนี่ยมันก็จะหนาตัวขึ้นคล้ายๆกับเราคุกเข่ามากๆแล้วเข่าด้านนะครับงั้นคนสมัยก่อนก็รู้ว่าอันนี้เกิดจากโดนลมก็เลยเรียกภาวะที่มีเยื่อบุตาขาวข้างๆตาดำหนาๆเนี่ยว่าต้อลมเนี่ยพวกนี้ไม่อันตรายเกิดจากโดนลมเพราะฉะนั้นเราก็แก้ที่ต้นเหตุนะครับเราก็หลีกเลี่ยงลมพวกนี้ไม่ได้ทำให้ตาบอดอะไรเพียงแต่ว่าทำให้เกิดความรำคาญตาถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังคงโดนลมอยู่สมบุกสมบันโดนลมโดนฝุ่นโดนแสงแดดโดยไม่ป้องกันเนี่ยต้อลมที่หนาๆอยู่บริเวณเยื่อตาขาวเนี่ยก็จะลุกลามเข้าไปถึงบริเวณตาดำได้ จะมีลักษณะคล้ายๆดูเหมือนเป็นเนื้อเยื่อเข้ามาเพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนเลยเรียกโรคต้อลมที่ลุกลามเข้าไปในตาดำได้เรียกว่าโรคต้อเนื้อนะครับเพราะมีลักษณะคล้ายเนื้อโรคต้อเนื้อก็เช่นกันมักไม่ได้เป็นสาเหตุตาบอดแต่ว่าอาจจะทำให้เสียบุคลิกภาพนะครับมีอาการเคืองตาตาแดงบ่อยๆนะครับมาถึงโรคต้อที่3และที่4ซึ่งสำคัญมากเพราะว่าอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดตาบอดได้นะครับโรคต้อที่3ก็คือโรคต้อกระจกต้อกระจกเนี่ยคือภาวะที่เลนส์ข้างในลูกตาเรานะครับซึ่งดวงตาเราก็เหมือนกล้องถ่ายรูปก็จะต้องมีเลนส์ที่ทำหน้าที่ในการช่วยในการมองเห็นเมื่อเราใช้งานไปสัก50ปี60ปีเลนส์นี้ก็จะขุ่นก็จะเหมือนเป็นเรามองผ่านกระจกฝ้าคนสมัยก่อนเลยจริงๆอยากจะเรียกว่าโรคต้อกระจกฝ้านะครับแต่ว่าเขาจะตัดสั้นๆเรียกว่าโรคต้อกระจกพวกนี้เนี่ยก็ทุกคนต้องเป็นนะครับเพราะว่ามันคือการเสื่อมของเลนส์ตาตามอายุนะฮะถ้าสมมุติว่าใครเป็นต้อกระจกก็คือเราจะเริ่มมองอะไรเหมือนเรามองผ่านกระจกฝ้านะครับเหมือนมีหมอกมาบังเหมือนมีนึกว่าฝุ่น PM 2.5 เอ๊ะแต่ทำไมเราเห็นเยอะกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าใครเริ่มตามัวเห็นเป็นหมอกบังนะครับก็รีบไปพบจักษุแพทย์เพราะว่าปัจจุบันเทคโนโลยีในการรักษาเนี่ยถ้ารักษาเร็วก็จะช่วยทำให้กับการมองเห็นกลับมาเป็นปกติได้ แต่ก็ต้อสุดท้ายที่ถือว่ารุนแรงที่สุดเลยนะครับก็คือต้อหินคำว่าต้อหินเนี่ยมาจากที่ ปกติในลูกตาคนเราเนี่ยมันต้องมีความดันในลูกตานะครับเพื่อรักษาความเป็นลูกตาอยู่ได้เพราะฉะนั้นถ้าความดันในลูกตาสูงขึ้นก็จะทำให้ตาแข็งขึ้นนะครับคนสมัยก่อนก็รู้จักว่าเอ๊ะคนที่ตาแข็งๆเนี่ยเหมือนหินเลยแล้วก็ทำให้ตาบอดได้เพราะว่าความดันในตาที่สูงขึ้นจะไปกดขั้วประสาทตาทำให้เสียเพราะฉะนั้นบางคนจะค่อยๆเสียไม่รู้ตัวมาก่อนจนตาบอดไปนะฮะเราเลยเรียกโรคต้อหินว่ามฤตยู เงียบ เพราะว่าบางคนมารู้ทีเดียวก็คือตาบอดไปแล้วโรคต้อหินเป็นสาเหตุตาบอดอันดับหนึ่งเลยนะฮะของคนไทยและคนทั้งโลก เพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยงก็คือคนที่มีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็คนที่อาจจะมีประวัติเป็นต้อหินในครอบครัว หรือคนที่ใช้ยาบางประเภท เช่น ยาสเตียรอยด์นะครับ พวกนี้ก็อาจจะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นต้อหินมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าใครอายุเกิน 40 ปีขึ้นไปนะครับ นอกจากเรื่องปัญหาสายตายาว ซึ่งจะเริ่มมองใกล้ไม่ชัดแล้วเนี่ย ก็ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต้อที่สำคัญก็คือโรคต้อหิน โรคต้อกระจก ก็แนะนำว่าให้ไปพบจักษุแพทย์อย่างน้อยปีละ 1 ครั้งนะครับ เพื่อตรวจวินิจฉัยเพราะโรคตามากกว่า 90% ถ้าได้รับการวินิจฉัยแต่ต้นมักจะรักษาให้กลับมามองเห็นเป็นปกติได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปตรวจสุขภาพตากันนะครับ ปีละครั้งนะครับกับจักษุแพทย์ เพื่อให้เรามีดวงตาที่สดใส และก็มองเห็นโลกชัดเจนตลอดไปครับ
ทุกท่านครับโรคตาสำคัญจริงๆครับโดยเฉพาะเรื่องของต้อนะครับต้อหินต้อกระจกต้อลมต้อเนื้อเหล่านี้ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดครับและนี่เป็นข้อมูลดีๆที่นำมาฝากทุกท่านครับ